สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้มาแพ็คพัสดุกันนะคะ กล่องแรกนะคะเป็นของคุณจากจังหวัดสระแก้วนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ กล่องที่สองนะคะเป็นของคุณจากจังหวัดลำปางนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนเหมือนกัน กล่องที่สามนะคะ กล่องนี้ใหญ่มากๆเลย เป็นของคุณจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะนี่ก็ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของคุณจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนเหมือนกัน ซองสุดท้ายนะคะเป็นของคุณจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องดราม่าอะไรอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะคะ เคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ของหมดแล้วนะคะ ของหมดแล้ว อันนี้ก็คือส่งรอบสุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอุดหนุนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ทุกคนให้แบบทำคลิปแพ็คพัสดุแต่ว่าเรามีเวลาทำได้แค่นี้นะคะ แบบแพ็คใส่ซองอย่างนี้เราไม่สามารถทำให้ดูได้นะคะ ขอเป็นล็อตหน้านะคะ โอเคสำหรับล็อตนี้ก็แพ็คได้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายทุกคน